คือรัฐสมบูรณาสิทธิราชย์เนี่ยมันเป็นการปกครองในลักษณะที่ การรวมอำนาจไว้ที่คนคนเดียว อะรวมอำนาจไว้ที่คนคนเดียวหมายถึงอะไรเออ เราจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาจะทำเอ่อปกติแล้วเราเรียกว่าอ่าทุกๆประเทศเนี่ยมันจะมีอำนาจเนาะอำนาจอธิปไตยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอะอย่างปัจจุบันเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าอ่าอธิปไตยเรามีแบบ เอ่อนิติบัญญัติบริหารตุลาการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออซึ่งนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ย มันจะถูกแบ่งออกไปเป็นแบบอ่าฝ่ายนิติบัญญัติก็จะเป็นฝ่ายสสสวอะไรอย่างงี้เนาะอ่าฝ่ายเอ่อบริหารก็จะเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยรัฐมนตรีรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นอ่า ตุลาการก็จะเป็นศาลใช่ไหมคะแต่ในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่ก็คือในอดีตเนี่ยคือทั้งสามส่วนที่พี่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันรวมไว้ที่พระมหากษัตริย์คนเดียว คือเราจะเห็นอายกตัวอย่างเช่น หนังเรื่องเอ่อเรื่องอะไรนะพี่จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ชื่อชื่อวันทองปะเออที่มันมีแบบขุนช้างขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งในในตอนนั้นน่ะเราจะเห็นว่าตอนที่แบบพระมหากษัตริย์อะเขาจะต้องทำหน้าที่ในการตัดสินใช่ไหม ก็คือเขาทำหน้าที่การใช้อำนาจตุลาการอะในการตัดสินคดีด้วยนะคะทีนี้ถามว่านอกเหนือจากเขาเองแล้วอะเขายังใช้หน้าที่ตัวเองในการที่อะเราจะเห็นว่าเขาจะมีการตั้งองคมนตรีต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งอันนั้นอะก็เหมือนกับการเป็นรับบทบาทเป็นรัฐบาล แล้วก็รวมไปถึงการออกกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยพระมหากษัตริย์ก็เป็นคนออกใช่ไหมอะเราเรียนมาว่านิติบัญญัติคือทำหน้าที่ในการออกกฎหมายก็นั่นแหละเออก็คือพระมหากษัตริย์อะเป็นคนออกกฎหมายด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็เท่ากับว่า อันเนี้ยมันคือการรวมหน้าที่คนคนเดียวเออมันคือ concept ของรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์อะนะคะก็คือแบบมีคนคนเดียวที่เป็นคนใช้อำนาจอธิปไตยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ทีนี้นะคะในสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะเออก็คือในปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเขาเป็นพระมหากษัตริย์นะคะในสมัยรัชกาลที่ห้าอะแห่งพระบรมอ่าบรมราชจักรีวงศ์นะคะสมเด็จแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะมีความหมายว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เป็นผู้รักยิ่งของปวงชน คือที่บอกว่ามหาราชอะ อันเนี้ยอันนี้เป็นความรู้ความรู้เพิ่มเติมนะคะก็คือว่า คำว่ามหาราชเนี่ยไม่ใช่ทุกพระมหากษัตริย์จะได้มีคำว่ามหาราชต่อท้าย เออนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ทุกพระมหาพระมหากษัตริย์ที่เราจะเห็นเลยก็จะเป็นแบบ เอ่อ รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ยเออนะคะเหตุเพราะว่าคำว่ามหาราชอะมหาราชแปลว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เป็นรักยิ่งก็คือแบบเหมือนเป็นแบบพระมหากษัตริย์ที่ ที่ที่เป็นที่ครองใจประชาชนอะไรประมาณนั้นน่ะเออถึงจะได้คำว่ามหาราชต่อท้ายนะคะ เออแล้วก็ทีนี้ในสมัยรัชกาลที่ห้าขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นตอนที่แบบ สามสิบหรืออะไรเงี้ยนะเออเขาขึ้นตอนอายุประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าปีเองนะ เออ อ่า นะคะทีนี้น่ะพอเขาอายุตอนที่เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นตอนสิบสี่ถึงสิบห้าปีใช่ปะทำให้ว่าเขาไม่สามารถที่จะว่าราชการเองได้ก็เหมือนเราอะตอนที่เราสิบสี่ถึงสิบห้าปีอะไรเงี้ยได้ทำกฎหมายแล้วอาจจะรู้สึกว่า กฎหมายเขาจะตีว่าเรายังเป็นผู้เยาว์อยู่ใช่ไหมดังนั้นแล้วอะเราจะต้องมีผู้แทนอ่าก็เหมือนกันรัชกาลที่ห้าเขาก็ต้องมีผู้แทนเหมือนกันเขาจะเรียกว่าผู้สำเร็จราชการแทนนะคะ คือซึ่งผู้สำเร็จราชการแทนก็คือชื่อว่าช่วงบุนนาค พี่คิดว่าน้องๆหลายคนน่าจะแบบคุ้นๆหูกับนามสกุลคำว่าบุนนาคอะเออเพราะว่าเมื่อก่อนอะดังมาก อืม ทีนี้ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยว่าอย่างที่บอกว่าเขาอะเอ่อขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีช่วงบุนนาคเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนใช่ไหมอันนี้พี่จะเล่า story เรื่องของบุนนาคนิดนึงก็คือว่า บุนนาคอะเป็นเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากเว้ยคือแบบ เขามีอำนาจมากแบบ มากมากอะเออคือ ปกติแล้วอะเวลาที่อะสมมติหนูคิดเนาะว่า เวลาที่เราอะจะมีพระมหากษัตริย์คนถัดไปอะไรเงี้ยเออ มันก็ต้องมีการแบบเล็งๆหรือเลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอออะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อเป็นแล้วก็จะให้ลูกเป็นต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ความยิ่งใหญ่ของตระกูลบุนนาคที่พี่หมายถึงก็คือว่าตระกูลบุนนาคเป็นคนเลือกนะคะว่าจะให้ใครเป็นพระมหากษัตริย์คนต่อไป เออยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอะ แบบ อำนาจค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบเหมือนตระกูลตระกูลเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่ามียศถาบรรดาศักดิ์อะไรประมาณนั้นอะเออก็เลยแบบมีอำนาจในการเลือกซึ่งตระกูลบุนนาคก็เลือกพระมหากษัตริย์ก็คือรัชกาลที่ห้าขึ้นมาเป็นอ่าพระมหากษัตริย์นั่นเอง นะคะทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะคือ ในปีสองสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่อายุยังน้อยอยู่ใช่ไหมอายุยังไม่ครบอะไรเงี้ยยังไม่ยังไม่ได้มีแบบ อำนาจในการที่จะว่าราชการเองนะคะแต่ทีเนี้ยพอผ่านมานะคะในปีสองสี่หนึ่งหกนะคะเป็นช่วงอายุที่เอ่อยี่สิบปีละก็คือบรรลุนิติภาวะว่าง่ายๆอย่างนี้เนาะเขาสามารถที่จะว่าราชการเองได้ละอืม ทีเนี้ยต้องบอกว่า เออรัชกาลที่ห้าเนี่ยในสมัยตอนที่เขาบริหารอยู่อะคือในตอนนั้นเองเนี่ย อืมจะบอกว่า เขาเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ก็จริงนะแต่ว่าอำนาจที่แท้จริงอะ มันมันไม่ใช่ของเขาเองเว้ย คือพี่ต้องเล่าอย่างนี้ว่า สืบเนื่องมาจากคำว่าบุนนาคอะยิ่งใหญ่มากเออแบบเป็นเป็นคนยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยบุนนาคอะ เขามีทั้งเงินมีทั้งแบบในอดีตนะที่มันจะมีพวกแบบไพ่ทาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ ทั้งไพร่ทาสคนอะไรเงี้ยในตระกูลของเขาเยอะมากเว้ย แล้วก็ เขาเขามีเงินเก็บค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเออไว้ไว้ไว้ใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยเออซึ่งที่พี่บอกว่าพระมหากษัตริย์อะ ยังแบบ ยังมีแบบอำนาจน้อยกว่าเขาอะคือในลักษณะที่ เออ เวลาที่พระมหากษัตริย์เขาจะทำการรบอะเออปกติมันก็ต้องใช้งงใช้เงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีพระมหากษัตริย์อะไม่มีเงินด้วยซ้ำนะต้องไปขอยืมบุญนาคอะ เออต้องไปขอยืมตระกูลบุญนาคอะมาใช้ทำการรบเว้ย แล้วก็ เออบางบางครั้งอะสมมุติว่า ตัวพระมหากษัตริย์เองอะเขาไม่มีกองกำลังเป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะเออเวลาจะไปรบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปขอยืมเงินขอยืมแบบกองกำลังของตระกูลบุญนาคอะมาในทำในการรบอะเออซึ่ง อะสมมติเราคิดนะว่าสมมตินะว่าเราเป็นกษัตริย์ใช่ไหมแล้วเราเราไปเจออะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเราจะรู้สึกไงเราจะรู้สึกว่าแบบ มันประหลาดปะมันแบบเออเราเราดูเป็นกษัตริย์ที่แบบเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยอะไรเงี้ยเออที่แบบ เราเราดูยิ่งใหญ่อะแต่ทำไมเราถึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยเออนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็เลยไอ้ตรงเนี้ยแหละมันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้แบบพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ห้าก็คือตัวรอห้าเองอะเขาอะอยากที่จะปฏิรูป เอ่อตัวสังคมสังคมใหม่อะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบปฏิรูปทำให้ตัวเขาเองอะกลับมามีอำนาจโดยที่เขาไม่ได้มีอำนาจแค่แค่ชื่ออะเออคือแบบพระมหากษัตริย์ก็ดูจะแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แค่ชื่อไงแต่ว่าพอจะทำจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยต้องไปขอคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยแบบมีไอเดียว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนปฏิรูปอ่าสภาพการเมืองในตอนนั้นเองอะไรเงี้ยเออเอาให้อำนาจมันมาอยู่ที่ตัวเขาเองอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เขาก็เลยเริ่มที่จะเปลี่ยน อะเริ่มที่จะปฏิรูป การอำนาจเข้าสู่เอ่อเริ่มที่จะปฏิรูปอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะการปฏิรูปอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางในตรงนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นลักษณะของการปฏิรูปเรื่องของ สังคม เออปฏิรูปสังคมโครงสร้างทางสังคม อะตกคำว่าโครงสร้างขอขออนุญาตเพิ่มโครงสร้างก่อนปฏิรูปโครงสร้างสังคม อ่าปฏิรูปโครงสร้างสังคมนะคะ ทีนี้ปฏิรูปโครงสร้างสังคมเพื่ออะไรเพื่อดึงอำนาจเข้าสู่ตัวเอง อ่าดึงอำนาจเข้าสู่คิงนะเออทีนี้ พี่จะเล่าให้ฟังว่าสังคมสมัยก่อนอะมันเป็นแบบไหนขออนุญาตวาดรูปให้ดูนะฮะ เออมันจะสลับไปสลับมานิดนึงนะเออก็ก็ก็เข้าใจนิดนึง อะคือเมื่อก่อนในอดีตนะ ก่อนก่อนที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยจะมีไอเดียในการปรับปรับเปลี่ยนโครงสร้างสังคมนะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย โครงสร้างสังคมก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะ พระมหากษัตริย์เนี่ยใหญ่สุดใช่ไหม เออ ทำไมภาพมันแหลก ค้างไหมค้างไหม วันใหม่พี่ค้างไหม หรือว่าภาพมันแค่แหลกเฉยๆหรือยังไงวะทำไมพี่ภาพมันแหลกวะปกติมันไม่เป็น
มัน ภาพหรือว่าแบบวิดีโอ
อะไรนะ
มันภาพภาพสื่อการสอนหรือว่าวิดีโอที่พี่กำลังสอนอยู่
หน้าพี่อะแหลกเว้ยเมื่อกี้เนี้ย
มันไม่แหลกนะ
เอาเหรอโอเคโอเค ก็ อะ คิงต่อจากคิงเป็นใครขุนนางเว้ย ถูกไหมมีคิงเป็นขุนนางแล้วต่อจากขุนนางเป็นใครไพทาก อันนี้วาดโครงสร้างทางสังคมไม่เห็นอย่างนี้ เราจะเห็นว่า มันจะเป็น เซตแบบเนี้ย ถูกไหม เออก็คือทีนี้เนี่ย เราเรียน hierarchy มาละเราเรียนระบบเรื่องของแบบว่าพวกแบบระบบ hierarchy มาระบบราชการมาเราจะเข้าใจรูปนี้ไว้ว่า แล้วถ้าเราเห็นรูปเนี้ยเราจะเห็นว่าไพร่กับทาสอะเขาจะมองว่าใครเป็นหัวหน้าเขา นั่นคือขุนนางถูกปะ เขาก็ขึ้นตรงแค่ขุนนาง รักแค่ขุนนางอะไรเงี้ยเอออีกอย่างหนึ่งคือในสมัยก่อนมันจะมีเป็น feel แบบ พระมหากษัตริย์ไม่ค่อยมามีเอ่อ react กับชาวบ้านชาวช่องเขามากอะไรเงี้ยเออต้องแบบแทบจะไม่เห็นหน้าตาพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาพระมหากษัตริย์เป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออ ก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปรักหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ให้ข้าวให้น้ำกินให้ที่อยู่หรืออะไรเงี้ยก็คือขุนนาง เออเออมันก็สมเหตุสมเหตุสมเหตุสมผลนะมันก็ make sense อะไรเงี้ยเออทีนี้ เนี่ยพอไพ่พอทาสเนี่ยเขาก็ขึ้นตรงกับขุนนางใช่ปะมันเลยทำให้แบบ พระมหากษัตริย์อะไม่ได้มีคนเป็นของตัวเอง เออแล้วกลายมันว่าเหมือนขุนพวกขุนนางอะ แม่งใหญ่กว่ากูด้วยซ้ำอะ เออเป็น feel แบบนั้นนะฮะทีเนี้ยเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างแบบนี้ใหม่ให้กลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า พี่มันก็ดูเหมือนเดิมนะทำไมทำไมมัน มันมันมันต่างกันยังไงเลยเออเราอาจจะตั้งคำถามว่ามันต่างกันยังไงถูกไหมจริงๆแล้วอะรูปเนี้ยมันดูอาจจะแบบเอ้ยตำแหน่งมันก็เหมือนเดิมก็จริงแต่ว่า ถ้าเราดูคือพระมหากษัตริย์เนี่ย คือคนที่อยู่สูงสุดเว้ยเอาอันนี้มันก็อยู่สูงสุดไม่ใช่หรออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มันมันมีความชัดเจนว่า คิงอะอยู่สูงสุดที่ควบคุมทั้งขุนนางและไพร่ทาส เออมันจะเป็น feel นี้ king อยู่สูงสุดที่จะควบคุมขุนนางแล้วก็ไพร่ทาส และที่สำคัญในอดีตในอดีตเนี่ยมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งเว้ยที่ พระมหากษัตริย์เนี่ยต้องการที่จะแก้ไขเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาตรงนี้ก็คือ ในอดีตเนี่ย เออมันจะมีการเก็บภาษีภาษีเนาะเออเพราะว่าแบบคุณเป็นประชาชนของประเทศอะไรเงี้ยคุณต้องจ่ายภาษีใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคนที่เก็บภาษีเนี่ยคือพวกขุนนาง ขุนนางมันพวกเป็นคนที่เก็บภาษีใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาก็คือว่า ขุนนางเนี่ยในอดีตอะมันไม่ได้มีแบบปัจจุบันที่สมมติว่าเวลาเราเกิดเราคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรให้เราคือการแจ้งเกิดใช่ไหมสมมติว่ามีคนตายเราก็ต้องไปแจ้งตายถูกปะตามแบบตามระเบียบอะไรอย่างเงี้ยเนาะไอการแจ้งเกิดแจ้งตายอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้ไว้ว่าประชากรภายในประเทศอะมันมีกี่คนไอสิ่งสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าการทำสมโนสมโนประชากร ในอดีตมันไม่มีแบบนี้เว้ยคือมันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า หมู่บ้านนี้มันอยู่กันกี่คนมันมีชีวิตกี่ชีวิตเราไม่รู้ เออแล้วพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ไกลกับประชาชนอยู่แล้วเขาจะไปรู้ไหมล่ะว่า เขาปกครองประเทศเนี่ย คนที่เขาปกครองอยู่อะมันมีทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้ถูกป่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่แบบมีการเก็บภาษีมาขุนนางเป็นคนเก็บภาษีให้กับตัวพระมหากษัตริย์ใช่ไหมไอ้ความที่มันไม่รู้อะมันเลยไม่รู้ว่า แล้วยอดที่ต้องได้อะต้องได้เท่าไหร่วะ อะไรเงี้ยคืออะ แบบสมมติว่าไม่รู้พี่เคยเล่าให้ฟังปะนะว่าทำไม เอ่อสรรพากรในแต่ละประเทศในในแต่ละที่อะเขาเขาถึงพยายามที่จะแบบไปบอกให้กับทุกคนอะไปจ่ายภาษีอะไรเงี้ยเออ เหตุเพราะว่าเขาอาจจะได้เขาจะได้เหมือนแบบเป้ามาเว้ยอะสมมติว่าสรรพากรนี้คนไม่เยอะมากเขาอาจจะต้องเก็บภาษีให้ได้สักประมาณห้าล้านเออ เขาเขาเขาได้เขาได้เป้ามาจากส่วนกลางแล้วว่าเขาต้องเก็บภาษีให้ได้ห้าล้าน ก็ต้องไปคำนวณก่อนว่าปกติแล้วได้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยสมมติว่ามันขาดอยู่ล้านหนึ่งขาดอยู่ล้านหนึ่งเขาก็ต้องไปดูว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันมีใครที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีก็ต้องเข้าไปหาว่าโอเคอย่าลืมไปยื่นภาษีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องเก็บมาลักษณะประมาณนั้น เพราะว่ามันได้เป้ามาเอออันนี้ได้ถามมาจากคนที่ทำงานสรรพากรนะคะทีนี้ เอ่อ ตัวพระมหากษัตริย์เองอะเขาก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่าคนมันมีเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้เลยว่ากูจะต้องได้เท่าไหร่วะ ก็ก็ขุนนางก็ให้มาเท่านี้ก็เอาเท่านี้อะไรเงี้ยเออทีนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์ก็เลยมีการทำสำมะโนเอ่อสำเอ่อ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ประชากรสำมะโนครัวเออก็คือแบบสำรวจสำมะโนครัวว่าในแต่ละพื้นที่อะมันมีเท่าไหร่เพื่อให้มันได้เป้ามาเว้ยเออและให้ขุนนางอะมันเก็บ ได้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเออทีนี้เนี่ย ไอความที่มันเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ยเออการทำกว่าจะทำสำเร็จกว่าจะสำมะโนประชากรได้ทั้งประเทศอะไรเงี้ย มันก็อาจจะช้าใช่ไหมความฉลาดอย่างหนึ่งของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ห้านั่นคือการที่ เขาเอาสิ่งสิ่งหนึ่งอะ มายัดใส่ในโครงสร้างนี้เว้ย เพื่อให้ตัวเขาเองอะแม้ว่าเขาอาจจะยังทำสำมะโนประประชากรยังไม่เสร็จอะ เขาก็จะได้ภาษีที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเว้ย สิ่งสิ่งนั้นเขาเรียกว่า ระบบราชการ อืม ระบบราชการมันเลยถูกใช้ครั้งแรกในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า นะคะ พี่ระบบราชการเข้ามาแล้วแปลว่าอะไรวะ หนูงง ขุนนางอะจากแต่เดิมอะคุณก็อาจจะแค่สังกัดทำนะทำงานให้กับตัวพระมหากษัตริย์เฉยๆใช่ไหมจากแต่เดิมคุณทำหน้าที่คุณใช้ชื่อตัวเองว่าเป็นขุนนางใช่ปะ เราไม่ใช้ชื่อนี้แล้วค่ะ เราเปลี่ยนเปลี่ยนจากคำว่าขุนนางเนี่ยเป็นอะไร ข้าราชการ ข้าราชการแปลเป็นไทยว่า มันคือการที่คนที่ทำเพื่อให้ประเทศทำเพื่อแผ่นดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคำถามต่อมาคือ ไอ้คนที่ทำให้แผ่นดินเนี่ยทำทำงานให้แผ่นดินอะมันโกงเงินหลวงได้ไหม อ๋อโกงไม่ได้ อย่าเพิ่งอย่าพูอย่าเพิ่งไปพูดกับสถานการณ์นะปัจจุบันนะ พี่ทำไมทุกวันนี้หนูเห็นข้าราชการกินเงินอะไรเงี้ย <laughs> เอ่อมันผ่านมาแล้วนะเออแต่หมายถึงว่า concept ในอดีตเนี่ยมันคือแบบแต่คือ concept ที่ถูกต้องอะมันคือจะต้องแบบไม่กินเงินหลวงไงเข้าใจไหมเอออันนั้นก็คืออยู่ที่แบบพฤติกรรมส่วนตัวละเออ การที่คุณเป็นข้าราชการคุณห้ามกินเงินหลวง เฮ้ย แปลว่าอะไรแปลว่าเขาเก็บภาษีได้เท่าไหร่อะเขาก็ต้องให้ใช้ในห้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหม เออเนี่ยแบบตอนที่พี่เรียนเว้ยคือพี่รู้สึกว่าแบบรัชกาลที่ห้าเขาแบบเขาเขาฉลาดเนาะเออแต่ว่าที่ต้องบอกว่าการชื่นชมคำว่าฉลาดของเขาเนี่ยคือพี่ไม่ได้แบบโห พระมหากษัตริย์เป็นที่รักยิ่งห้ามให้ใครมาแตะนะไม่คือพี่ไม่ได้เป็นพวกข้างเจ้านะแต่หมายถึงว่าพี่แค่ฉลาดในยุคที่แบบในยุคที่แบบอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เข้าทั่วถึงอะเข้าใจปะแบบในยุคที่มันแบบ ความรู้มันไม่ได้แบบว่าหากันง่ายๆอะคืออย่างทุกวันนี้เราความรู้ค่อนข้างหาง่ายคือเราเข้า YouTube แล้วก็ search ๆแล้วก็เจอแล้วถูกปะ แต่ในอดีตมันไม่ใช่แบบนั้นไง อันนี้นี่ beyond กว่าพ่อแม่เราอีกอะ beyond กว่าการที่แบบ แบบจดหมายอีกอะเออเข้าใจปะ เออแล้วพี่รู้สึกว่าเขาฉลาดมากในการที่จะแบบเอาสิ่งต่างๆเหล่าเนี้ยมามาช่วยในการบริหารของเขา เออนะฮะทีนี้เนี่ยพอเอาระบบราชการเข้ามาปุ๊บเขากลายเป็นข้าราชการใช่ไหมแล้วจากเดิมไพร่ทาสและอย่างที่รู้กันดีว่าในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการทำอะไรเลิกไพร่เลิกทาสอ่า ไพร่ทาสจากแต่เดิมพลเป็นไพร่ทาสใช่ปะเปลี่ยนเปลี่ยนถูกเปลี่ยนมาเป็นอะไรคะ ประชาชนหรือว่าเขาจะเรียกกันว่าราษฎร อะ ทีนี้พอเป็นประชาชนหรือว่าราษฎรจริงๆอะที่พี่บอกว่ามันจะมีนัยยะของมันอยู่อะเพราะว่า คือ เราอะมักจะถูกพ r พ a กันดาว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องบอกแบบนี้นะพี่ต้องออกตัวก่อนว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องๆที่เรียนกับพี่อะจะมีความคิดเห็นกับพระมหากษัตริย์อย่างไรแต่สิ่งที่พี่กำลังจะเล่าให้น้องฟังเป็น ต่อตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนที่เราเรียนเอ่อการเมืองการปกครองกันเนี่ยพี่เล่าจากข้อเท็จจริงนะฮะโอเคไหมคือข้อเท็จจริงที่มันเป็น มันเป็นหนังสือที่พี่พร่ำอ่านมาอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ ตตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะไรเงี้ยเออก็คือเรียนมาจากอาจารย์แล้วก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็เอาเอาเนื้อหาตรงนั้นอะมาเล่าให้น้องๆฟังแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถามว่าจะเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมขึ้นอยู่กับวิจารณญาณพวกพวกเรานะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่า เออ การพูดเรื่องของการเมืองเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ไปฟังจากคนที่รักเจ้าอยู่ก็จะได้การเมืองในรูปแบบหนึ่งถูกปะอยู่ไปฟังจากคนที่เป็นเสื้อแดงอยู่ก็จะได้การเมืองในลักษณะแบบหนึ่งถูกไหมอ่าดังนั้นก็คือ สิ่งที่พี่เล่าเนี่ยก็คือข้อเท็จจริงก็คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณฟังเอารู้สึกว่าสมเหตุสมผลก็เชื่อนะคะโอเคไหมอันนี้มันพูดยากนิดนึงคือต้องออกตัวไว้แบบนี้เลยคือแบบป้องกันว่าแบบว่าเออแบบพี่นางมึงไอแอนตี้เจ้าปะเนี่ยอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่นะเว้ยคือเล่าจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะโอเคไหม อะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าประชาชนเนี่ยจากแต่เดิมคือ เป็นไพร่เป็นทาสแล้วคุณก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นประชาชนใช่ไหม พอยหลักสำคัญเลยนะเว้ยที่การเปลี่ยนเขาอะก็คือเขาต้องการลดกำลังขุนนางเว้ย เพราะอะไรเห็นเห็นเห็นตอนแรกป้าที่บอกว่ากำลังของตัวเองก็ไม่มีด้วยซ้ำถ้าเกิดสมมติว่าขุนนางมีกำลังมากกว่าคือในอดีตมันก็จะเป็นแบบสมมติว่าใครมีกำลังมากกว่าเขาก็อาจจะแบบล้มกษัตริย์ได้อะไรเงี้ยเออกูลดแม่งเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมรัชกาลที่ห้าฉลาดอะแบบก็เปลี่ยนดิเปลี่ยนจากประชาชนอะไรเงี้ยเอ้ยเปลี่ยนจากไพร่ทาสอะไรเงี้ยก็มาเป็นประชาชนสิ เออก็คือให้ให้เขาเนี่ยจะก็คือมีชีวิตอิสระอะไรประมาณนี้นะฮะไม่ต้องไปเป็นไพร่เป็นทาสของของใครอะไรอย่างนี้ ทีนี้ อะพอยแรกคือหนึ่งได้ลดกำลังขุนนางแล้วอันนี้คือข้อดีที่รัชกาลที่ห้าจะได้ต่อมา สองคือ การที่คุณเป็นไพร่เป็นทาสอะคุณไม่ต้องเสียภาษีนะหรือว่า เออคุณเป็นอะต้องบอกว่าไพ่เนี่ยเสียไพ่เนี่ยคือ ถ้าเทียบถ้าเทียบสถานะถ้าเทียบแบบยุคสมัยปัจจุบันกับอดีตคือเราเนี่ยเป็นไพ่คนหนึ่งเออก็คือ คือเป็นคนที่แบบเป็น feel แบบขออนุญาตใช้คำนี้นะก็คือหาเช้ากินค่ำเลี้ยงดูตัวเองโดยที่ไม่มีใครมาปกป้องเราอะไรประมาณนั้นอะเออเป็นเป็น feel แบบนั้นนะฮะ ก็นั่นแหละ เราก็จะเป็นไพ่ในอดีตอะไรเงี้ยซึ่งไพ่เนี่ยก็จะแบบ ก็จะมีแยกไปอีกนะไพ่หลวงไพ่สงฆ์หรืออะไรเงี้ยก็แยกไปอีกเนาะ เออแต่ by the way ก็คือไพ่เนี่ยคือคนที่จะต้องจ่ายภาษีแต่ว่าทาสเนี่ยไม่ต้องจ่ายภาษีอะ ทีนี้พอคุณยกเลิกไพ่ยกเลิกทาสแล้ว ทาสเนี่ยจากเดิมคุณไม่จ่ายภาษีใช่ปะแต่พอคุณเปลี่ยนสถานะตัวเองมาเป็นประชาชนแล้วอะคุณต้องจ่ายภาษีปะ จ่ายเพราะว่านั่นคือหน้าที่ของประชาชนในรัฐถูกปะเออพลเมืองในรัฐมันต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ แล้วภาษีใครได้ พระมหากษัตริย์ เออคือพี่ไปอ่าน เอ่อบทความของนักเขียนท่านหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ขอโทษนะเออคืออ่านตั้งแต่ตั้งสมัยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วคือจะบอกว่าตอนเรียนประประประวัติศาสตร์การเมืองปกครองอะอ่านหนังสือเยอะมาก อ่านหนังสือเป็นสิบเล่มอะเล่มละห้าร้อยกว่าหน้าคือแบบแต่ละอาทิตย์อะอาจารย์เขาจะแบบว่าอันนี้เนี่ยคืออย่างหนึ่งของการเรียนมหาวิทยาลัยคือการที่เราต้องไปทำการบ้านด้วยแล้วเราก็ต้องแบบมาเวลาอยู่ในห้องเรียนอะ อาจารย์เขาก็สอนแหละ แต่มันก็จะมีบางประเด็นที่แบบเราสามารถยกมือถามได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำการบ้านมาเราก็จะมี story คุยกับอาจารย์อะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเรามานั่งเรียนเฉยๆแล้วก็กลับไปค่อยๆกลับไปอ่านก็ได้ว่าอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบทำให้เราอาจจะไม่ได้ความรู้แบบ insight เยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น ทีนี้ ไอ้หนังสือไอ้บทความที่พี่บอกอะคือ มันเป็นบทความที่กำลังเล่าเล่าให้ฟังว่า ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเขามีการจัดเก็บภาษีกันยังไงอะไรเงี้ยเออก็คือมีการเลิกไพ่เลิกทาสใช่ไหมคะทีนี้ตอนแรกเนี่ยไพ่ทาสเนี่ยมันจ่ายภาษีไพ่เนี่ยจ่ายภาษีอยู่ประมาณคนคนละแปดบาท เออแปดบาทในอดีตกับปัจจุบันก็ไม่เท่ากันนะเออมูลค่าไม่เท่ากันนะ แปดบาทในอดีตอะก็อาจจะเยอะแล้วเพราะว่าไหนคุณจะต้องเลี้ยงชีพตัวเองอีกคุณจะต้องมาจ่ายภาษีอีกอะไรอย่างนี้ถูกไหม ต่อมา พอมีการประกาศยกเลิกไพ่เลิกทาสแล้วภาษีมันถูกมันถูกดีดขึ้นมากลายเป็นจ่ายคนละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทจากเดิมเนี่ยประมาณยอดประมาณแปดหรือสิบบาทนี่แหละเออแต่ว่าถูกดีดมามาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทซึ่งยี่สิบห้าบาทอะ แล้วเก็บคนทั้งประเทศอะในสมัยนั้นน่ะที่แบบว่าสมมติว่าอยู่ๆคุณเป็นทาสมาก่อนคุณมีคนชุบเลี้ยงคุณมีบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อแต่ว่าพอแบบมาอยู่แบบตัวคนเดียวอะไรเงี้ยไหนจะต้องเลี้ยงดูชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวไหนจะต้องแบบว่ามาจ่ายภาษีอีกเห็นไหม เอออันนี้เนี่ยคือประโยชน์ที่รัชกาลที่ห้าจะได้ ดังนั้นแล้วพี่ก็เลยจะรู้สึกว่าการที่เราถูกพ r ป a กันดามาตลอดว่าอ๋อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นที่รักยิ่งเพราะว่าแบบ มีบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ใจแอนลอง แอนทำอะไรอะลูก มาร้องอะไรล่ะ ร้องอะไร เดี๋ยวมาโชว์ตัวซิอยู่ไหนละ ร้องทำไมอะ ฮะ อยากสอนหนังสือด้วย ดูเขา สวัสดีพี่วันใหม่เร็วสวัสดีพี่วันใหม่พี่แพมคะ นี่ครับ นี่ครับครับทุกท่านครับ นี่ครับ ดูทุกวันนี้อ้วนมาก ผมลอยได้ค่ะปีปี ไป มาสนมาสน อะทีนี้ คือพี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่ เลิกไพ่เลิกทาสอะพี่ก็รู้สึกว่าแบบ มันดูจะเป็นประโยชน์น้อยมากสำหรับตัวประชาชนอะโอเคก็เข้าใจได้ว่าไม่ต้องเป็นไพ่เป็นทาสคนอื่นเขาแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดอะคือเขาไม่ใช่หรอคือมันมันมันเรียกได้ว่า เราถูกพบกันด้านด้วยด้วยความเชื่อนี้มาโดยตลอดไว้ว่าแบบมันเป็นบุญคุณอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ มันก็ make sense ที่แบบอะสมมติว่าให้เราไปเป็นคนธรรมดาทั่วไปเป็นพลเมืองใช่ปะ แต่ท้ายที่สุดคุณก็มาเก็บเงินเราปะ มันมันขึ้นนับว่าเป็นบุญคุณได้หรอก็เหมือนกับสมมติว่าเวลาเราไปทำงานอะคุณไปทำงานคุณให้คุณคุณทำงานด้วยด้วยเออเขาเรียกว่าอะไรแรงของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ได้ค่าตอบแทนมา แล้วมันนับว่าเป็นบุญคุณได้หรอ อืมมันก็ประหลาดอยู่นะเออก็นั่นแหละ อะทีนี้พอมีการเลิกไพ่เลิกท่านู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วถามว่าทำไมถึงจะต้องแบบ เรื่องที่กำลังพูดเนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่าแบบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถามว่าทำไมถึงต้องแบบ และชายที่ห้าถึงจะต้องให้ความใส่ใจกับการเก็บภาษีค่อนข้างมากอะไรเงี้ยค่ะเหตุผลก็คือ การเก็บภาษีอะเงินอะมันสำคัญต่อการสร้างรัฐสมัยใหม่มาก รัฐสมัยใหม่คืออะไรไอ้ modern state อะที่บอกว่าป่าอารัฐอัมอะ เออเงินอะมันสำคัญมากเพราะว่า รัฐสมัยใหม่อะมันจะต้องแบบมีการแบบ ได้พื้นธงพื้นที่ที่มันชัดเจนหรืออะไรอย่างงี้ถูกไหมเออก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้แบบสมัยรัชกาลที่ห้าเรามีแผนที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เออเมื่อก่อนเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้น อืมทีนี้การเปลี่ยนไพ่เปลี่ยนท่าไปเป็นประชาชนก็เพราะว่าแบบราชสำนักอะตัวพระมหากษัตริย์เองอะไรเงี้ยต้องการที่จะแบบเก็บภาษีให้มากขึ้นเลยนะคะก็อยากให้ทาสไปทำงานแล้วก็จ่ายภาษีอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดอาชีพทหารเกิดขึ้นเพราะว่าจากแต่เดิมนะก็คือคนที่ไปเป็นทหารในอดีตอะเขาไม่ได้เป็นทหารเออเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละสมมุติวันเนี้ยหนูไปจับปากกาพรุ่งนี้หนูต้องไปถือปืนอะ เออมันไม่ได้มีการฝึกฝนหรือไม่ได้มีการอะไรแบบนั้นมาก่อนนะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้วิธีวิธีการรบในอดีตอะมันไม่เหมือนกับปัจจุบันที่แบบมันมีการซ้อมมันมีการแผนมีการทำแผนดูนี่นั่นอะไรเงี้ยเออมันเลยจะไม่เป็นแบบนั้นดังนั้นเรื่องของการรบแล้วจะชนะไหมเนี่ยมันก็ห้าสิบห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะคะ